ผมแค่อยากจะบอกว่าผมกับเอ็มบัปเป้เนี่ยยังรักกันดีนะครับทางด้านของราชาเมสซี่ครับยืนยันว่าฐานะแชมป์โลกของเขาไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์กับประธานเอ็มบัปเป้เลยนะครับ ทางด้านของเลโอเนลเมสซี่ครับยืนกรานแสดงจุดยืนเลยครับว่าตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลโลกของเขาเองไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์กับคลียันเอ็มบัปเป้ครับเพื่อนร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ตอนนั้นครับคืออาร์เจนตินาของเมสซี่เจอกับฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้ในนัดชิงฟุตบอลโลกนะครับก่อนที่จะกลายเป็นอาร์เจนตินาได้แชมป์มาครองครับที่ประเทศกาตาร์เมื่อช่วงปลายปีก่อนแล้วเมสซี่ก็มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าใช่ครับเราคุยกันเกี่ยวกับเกมการฉลองแชมป์ของคนอาร์เจนในวันนั้นเรื่องที่ผมไปพักผ่อนงานฉลองของเราเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้วแล้วก็มันดีจริงๆด้วยนะครับผมเองก็เคยอยู่อีกฝั่งมาก่อนผมแพ้ในฟุตบอลโลกผมไม่อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกในตอนนั้น ก็คือเหตุผลแหละครับที่ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้กับเอ็มบัปเป้สักเท่าไหร่นะครับความจริงก็คือผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเอ็มบัปเป้อยู่แล้วทุกอย่างมันตรงกันข้ามกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เลโอเนลเมสซี่ได้ให้สัมภาษณ์ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเอ็มบัปเป้ครับไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นตอนนี้ยังรักกันดีอยู่นะครับก็คุยกันได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับเอ็มบัปเป้แล้วก็เลโอเนลเมสซี่นะครับทุกอย่างมีเรื่องให้พูดกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ร่วมทีมเดียวกันนะเนาะ